โอเคครับแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับนะประจำวันอังคารที่10เท่าไหร่วะ15ไหมวะ ประจำวันอังคารที่15นะครับเนาะก็มาถึง 6G เลยนะครับมี 1 หมวกทำลายหมีทำลายเต๋าบอดกับดักทาสีสวิตช์พอร์ทัล โดนบอทจับกักขังแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศและโดนก๊อปปี้ระเบิดเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่าเลยนะครับนะ โอเคมา 6G นะเดี๋ยวเราไล่จากอันแรกเลยเนาะโดนก๊อปปี้ระเบิดครับเนาะก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ landmark นะครับเนาะ50นะครับ land ผุดเหมือนเปอร์เซ็นต์จะเท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะครับนะ ทุกอันก็เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่มนี่ เพิ่มนะครับเพิ่มดูดีๆนะใคร เดี๋ยวเราอ่านทีละอันเลยดีกว่าเนาะหมีทำลายเต่านะครับด้าหมีทำลายเต่าก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม60ทำลายเต่านะครับเนาะแล้วก็เก็บค่าผ่านทางแพงขึ้น 200% ส่วนนี้ เมื่อทอยเต่านะครับ65เลือกทอยหน้าหลังนะครับเนาะแล้วก็โอกาส 45% ย้ายทันทีในระยะทอยเต่านะครับเนาะแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศดราร์กนะครับเนาะก็เป็น สร้าง3หลังแล้วเด้ง 50% ไม่ติดบวกทีละ10แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเรา65ล็อกค่าผ่านทางนะครับนะ แล้วก็ดาร์กบอร์ดกับดักทาสีครับเนาะก็เป็นเมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้าม70ป้ายสี2 turn นะครับเนาะ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วป้ายสี2 turn นะครับนะแล้วก็เมื่อจบ turn 60ติดตั้งกับดักสปริงครับเนาะส่วนทางด้านบอทจับกักขังนะครับแล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันที38เรียกมายังพื้นที่ของฉันนะครับนะแล้วก็ไม่ติดบวกทีละ15นะครับแล้วก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามเนาะ คือเรียกมาแล้วขังคุกนะครับเนาะไอตัวบอทกับขังนี้เนาะเรียกมาปั๊บแล้วขังกรงนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นจี้โดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark 50ได้ land ผุดนะครับเนาะไม่ติดบวกทีละ5แล้วก็เป็น เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ก็ยิงระเบิดตามใจฉันนั่นเองนะครับนะโอเคครับเนาะตอนนี้เรามีงบอยู่ประมาณ 4,700 ครับเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวเราดูจี้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็มีอันนี้นะครับนะ วิธีการตามหานะครับเก็บ A 3 ชิ้นเก็บ A บวก2ชิ้นแรกเป็น นักสู้ S นะครับโดยถ้าอยากได้หมีทำลายเต๋าหรือสวิตช์พอร์ทัลให้เก็บ2ชิ้นนะครับเนาะส่วนS 3ชิ้นเนี่ยสามารถแลกเป็นบอร์ดกับดักทาสีหรือเป็นทางด้านของแปลนเรืออวกาศนะครับเนาะส่วน4ชิ้นสามารถแลกเป็นทางด้านบอร์ดกักขังหรือเป็นทางด้านของโดรนก๊อปปี้ระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราโอเคครับเนาะก็กลับมาแล้ว โอเคครับเนาะ อีเวนต์นี้นะครับนะผมเนี่ยค่อนข้างจะเชียร์ให้ทำนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับอีเวนต์นี้ครับนี่ครับเนาะจากอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศครับเนาะเป็นสิ่งที่ควรจะมีติดรหัสไว้นะครับเนาะผู้เล่นใหม่ผมค่อนข้างเชียร์ให้เอาอันนี้เป็นอย่างมากเลยครับเนาะค่อนข้างดีนะ แต่สำหรับใครที่มีแปลนยานแล้วนะครับเนาะมันก็ยังมีของดีอยู่ครับเนาะนี่ครับโดนก๊อปปี้ระเบิดครับเนาะเป็นอะไรที่จี้ top top เลยนะครับเนาะจี้ top มากเลยนะไอเนี่ยถือว่าปวดมากเลยนะครับเนาะควรจะมีติดไว้เหมือนกันนะครับเนาะก็ไฮไลท์ของอีเวนต์นี้มีอยู่2อันนะครับเนาะ โดนก๊อปปี้ระเบิดแล้วก็เป็นทางด้านของ แปลนยาน เรืออวกาศนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเนาะ 4,700 แล้วก็เรามีของดองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดของดองให้หมดเลยนะครับเนาะไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าเขาจะมาได้เร็วขนาดนี้เนาะ แม่เอ้ยรถมาหน้าบ้านอีกเสียงโคตรดังเลย โหไม่ได้ A บวกอ่ะ อ่าฮะเปิดไปเรื่อยๆครับเปิดไปเรื่อยๆเนาะ เปิดด้วยความรวดเร็วเนาะ แม่เอ้ยนึกว่า S บวก เท่าที่ดูมานะครับเหมือนมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยไหมแปดยานะเพราะปกติมันโอกาส 40% หรอกนะที่มันจะเด้งใช่ไหมวะ หรือว่าใช้ไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีเนาะเพราะว่าตรงนี้ผมมีกล่อง โอ้โหของดองเปิดมาเยอะยังไม่ได้เลยอ่ะ มันมีจริงปะเนี่ย เฮ้ยมีจริงปะเนี่ย ชื่อไม่ขึ้นเนาะ มีจริงปะเนี่ย เปิดของฟรีมายังไม่เห็นแววเลยนะมีแววว่าจะไม่ปิดแล้ว เปิดมาก็จะดูไม่ดีแล้ว อะไรเดี๋ยวเราเปิดไปให้หมดเลยเนาะมีแพ็คเยอะเนาะไม่ได้สักนี่คือเปิดไปอย่างต่ำนี่10 อันแล้วไหม10 กล่องแล้วไหม เกือบ20 กล่องแล้วไหมอ่ะยังไม่ได้เลยเนาะ โอ้โหเปิดหมดตรงนี้ไม่ได้นี่โกรธนะ โอ้โห โอ้ไม่ได้เลยจ้า อุ้ยนึกว่าได้แมวเว้ย โอ้โหไม่ได้เลยนะจอนี่ เรียกได้ว่าเกลือรัวๆเลยจ้า โอเคครับนะเดี๋ยวเราลองเปิดกันต่อนะโอ้โห S บวกไม่ใช่ S บวกแล้ว S เฉยๆเหลือเยอะไหมเยอะน่าดูเลยนะ โอเคครับเนาะ เดี๋ยวเราเปิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยวัตถุดิบไม่ออกเลยว่ะ หรือว่ามันเปิดจากในนี้ไม่ได้วะอันนี้ไม่รู้นะถ้ารู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเปิดจากอันนี้ได้ไม่ใช่เหรอวะเปิดจากกล่องนี้ได้ปะ อุ้ยมาแล้วครับเนาะ A บวกครับเนาะ แม่โอ้ยกว่าจะมาลูกพ่อ A บวกมาแล้วนะครับอันนึงยังพอมีความหวังโอ้โหแม่งหมวกนักแข่งแถวหน้า มาสักชิ้นไหม <laughs> ให้ร้อยหวังล้าน <laughs> โอเคครับนั่นน่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยมาไหมแม่แบบมาเอโอ้โหไม่มาแรมเลยอะ มาแรมไหมมาแรมไหมไม่แรมว่ะ เอ้ย เมียเว้ยมีได้ลุ้นมีได้ลุ้นแต่ไม่ออกเนาะ อ๋อแล้วก็มีถ้าเกิดเก็บ A บวกสามารถเอามาได้เป็นที่เครื่องรางสุดฮิตตรงนี้ได้นะครับนะ ลืมบอกไปว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ 4,700 เพชรนะครับนะมาดูกันว่าจะมีโชคปิดหรือเปล่านะครับนะ โอ้ยน้ำมูกไหลโว้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราการสุ่มนะครับเนาะ A อยู่ที่ 2.8 A บวกอยู่ที่ 1.2 ส่วน S อยู่ที่ 0.001 นะครับนะโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงสุ่มต่อเลย โอ้ยกดผิด โอ้ยกดผิดโว้ย โอเคเอ้ยแม่เอ้ย S ออกมาแม่นึกว่าจะใช่สิ เอ้ยโอ้โหไม่ออก แสงรู้สึกเยอะดีนะแต่ว่าไม่ออกเลยแสง โอเคเดี๋ยวเราเปิดดูว่าแพ็กฟรีโอ้โห ในของฟรีนี้จะได้ A หรือ A บวกมาสักชิ้นไหม โอ้โห ที่เงียบๆนี้รุนนะไม่ใช่อะไร ค่อนข้างจะ โอ้ย สุดท้ายไม่ออกเลยเหรอโอ้โห ร้านค้าลึกลับเป็นทางด้านของ3เหรียญนะครับก็ประมาณ99บาทนะ โอกาสสุ่ม A บวก 1-4 อันนะครับนะโอ้ยเชียกดผิด ปึ๊บ ไม่เอ้ย โอ้ยรำคาญแล้วเดี๋ยวผม เต็มไหมเอาไม่เต็มว่ะ อุ้ยได้ A มาแล้วชิ้นหนึ่งครับเนาะ โอเคแล้วก็ได้มาอย่างละ1นะครับนะเดี๋ยวเราขายทิ้งก่อนดีกว่า ขายทีละ100ชิ้นไหมขายไปเลย น่าจะหมดแล้วไหม โอเค พอละ น่าจะพอแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวกลับไปหน้าสุ่มต่อดีกว่า เอากดผิด โอเคต้องตามหาอย่างละอันหนึ่งต้องตามหา A บวกรู้สึกว่าเท่าไหร่วะA บวก8ชิ้นแล้วก็ A 12ชิ้นเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ ขาด A บวก7ชิ้น A บวกแล้วก็ A ธรรมดาใน11ชิ้นเลยนะวิเชียเงียบกริบเลยอะ มาตั้ง2กล่องแต่ไม่ออกเลยโอเคครับขาดอีก10เนาะ ตอนนี้ A บวกมาให้ครบก่อนเนาะจังหวะนี้ถ้า A บวกมาไม่ครบนี่คือลำบากเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ มาอีกชิ้นหนึ่งครับเนาะ โอเคเปิดไปเลยไม่มีแสงเราไม่ลุ้นเนาะ อึ๊บสวย มาคู่ไหมไม่ว่ะ อันนี้ถามเฉยๆนะเผื่อผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนแบบเคยแบบเปิดแล้วไม่ได้ S แบบอะไรนะวัตถุดิบ S ออกมาเลยอะไรแบบนี้ก็ลองมาแชร์กันได้นะเพราะผมยังไม่เคยเปิดได้เนาะอยากรู้ว่ามันออกได้มันมีโอกาสออกจริงๆหรือเปล่า ขาดอีกตั้ง7ชิ้นเลยนะเงียบกิ๊บเลย ยิ่งกว่าป่าช้าสิแม่เอ้ย อ้าวลัคกี้เต็มเว้ย ในนี้จะได้ A มาสักชิ้นหนึ่งไหมเป็นของแถม ของแถมของแถม ของแถมของแถม สุ่มแหลก 5,000 เพชร ปรากฏการณ์สุ่มแหลก เฮ้ยแม่งอันนี้ไม่ได้ของฟรีมาเลยเหรอวะ โอ้โห lucky จริงๆ lucky เฮ้ยมาว่ะมาว่ะออกสักอันไหมสวย มาคู่เลย มาไหม แม่ ไม่มีครับไม่ต้องไปลุ้นเนาะ ไม่ต้องลุ้น เราจะลุ้นเฉพาะอันที่มีแสงนะไม่มีแสงคือเราเปิดไปเลยนะ นี่ฮะเขาเรียกว่าแสงนะอันนี้คือจะมีโอกาสได้ A ถึง S นะครับเนาะ A บวกถึง S นะถ้าไม่มีแสงก็คือมันจะเป็นB หรือ A นะครับนะ อะไรเงียบเลยอะ มาทีนึงแล้วก็หายไปเลยมาเขามาแล้วก็จากไปต้องพูดอย่างนี้ มาแล้วจากไปเฮ้ยแม่เกิบเกิบหน่อย แง้มดูดิ แง้มแง้มเอ้ยไม่ออก โอเคครับ 3,000 สุดท้ายเนาะแง้มไม่ออกเว้ย โอเคออกมาอันนึงละ อุ้ย S เลยเหรอโหแม่เอ้ยนึกว่าจะออก โอเคครับไปกันต่อเนาะแสงแสงแสงแม่ ไอหยอกเย็นหยอกเย็นหน่อย บีล้วนเลย โอเค A มาอีกอันนึงครับเนาะไม่ได้นับแล้วนะ A บวกเอ้ย A บวกเอ้ยไม่ออก แต่ A มาว่ะ A บวกA บวกเอ้ย ไอ้ยะละกะ โอเคมาสุ่ม lucky ก่อนนะถ้าเป็นไปได้ก็คือสุ่ม lucky ไปก่อนนะครับเนาะมันจะได้ไม่เปลืองเพชรเนาะ มันจะได้ไม่เปลืองเพชรคุณฟรีนะ โอเคครับเนาะ อุ้ยแม่แสงมาแรงๆ ก็นึกว่าเป็น A บวกอะฮือ คะแนน lucky นี่ยังไม่ออกเลยเหรอ ออกเป็น S มาเลยก็ได้นะแม่โชว์ให้เขาเห็นกลางคลิปเลย อ๋อไม่มีเลยไม่เป็นไรมาต่อตรงนี้ต่อดีกว่า มา อุ้ยมือลั่นกดผิด อุ้ยเป็น S เหรออันนี้มันดีเลยนะครับนะ บางทีชื่อมันดูชื่อไม่ได้นะบางทีมันดีเลย โอ้ยไม่มีแสงเลยอ่ะ ไม่มีแสงไม่ลุ้นเลยอ่ะ ฮึบแม่ เงียบเลยรอบนี้ น้อง A บวกไม่มีเลย มันหายตัวไปเลยใช้เวทมนต์ อ๋อไม่มีด้วย โอ้ยเงียบเลยอ่ะ 2,000 นี้ พันนี้คือเงียบเลยอ่ะ เงียบกิ๊บเลย ไหนเข้าไปเช็คก่อนดิ โอเคครับเนาะกูต้องใช้กี่อันวะ4 3 12 4 2 8โอเคขาดอย่างละ2อันนะครับเนาะ มาดูกันว่า 2,000 นี้เราจะได้มาอย่างละ2อันหรือเปล่านะครับนะ เอ้ยโอ้โหเหมือนมันเริ่มมันรู้ว่าเหลือ2อันแล้วมันก็เริ่มล็อกนะ อย่านะอย่าโอ้ยเหี้ยขึ้นมากัน โอ้โหไม่ออกเลยอะ โอ้ยหายเลยรอบนี้พันรอบนี้คือพันนี้เงียบกริบเลยนะ เอ้ยไม่เอาดิ โอ้โหมันจะหมดเอ้ยไม่ออก ไม่มาว่ะ โอ้โห เฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยกดผิดเว้ย เอ้ยของฟรีออกมาสักชิ้นนึงดิ A บวก คือ A มันไม่ใช่ปัญหาเราไปหาได้นะครับเนาะแต่ A บวกนี่ดิปัญหา เปิดไม่ได้ง่ายๆด้วย โอ้ยเชียกดผิดอีกเจริญพร เอ้ย A บวก A บวกตอนนี้คือต้องครบ A บวกนะบอกอะไรถ้าเกิดใครครบ A บวกนี่คือโคตรโชคดีนะ A นี่ไม่ใช่ปัญหาครับเนาะคนไปหาแพ็คฟรีเอาได้นะ ล็อกอินบวกเล่นก็ได้ประมาณ 3-4 แพ็คด้วย แต่ A บวกนี่ปัญหาเนี่ยปัญหาคือ A บวกเนี่ย A บวก A บวกอยู่ไหนวะ ตอนนี้คือออกอะไรสักอันมาเอ้ยเอ้ยแม่ เอ้ยเอ้ยกระตุกมาขาดอีกอันเดียว อันเดียวเท่านั้นน้องรัก ไม่ออก แม่ง โอเค เปิดทำไมวะ <laughs> กดแม่งไปเลย แสงแสงอุ้ย ขาดอย่างละอัน โอ้โหแม่งโคตรบีบเลย ขาดอย่างละอันนะตอนนี้ มาไหม มันขาดอันเดียว โอ้ยเฮ้ยลืมไป เปิดไปเลย อ้าว ครบ ครบครับใช่ไหมใช่ไหมวะ บอกว่ากูจะไม่ตกเลขนะ เคแรกมาเลยครับเนาะ นักสู้ซูเปอร์ S 1ชิ้น 2 ชิ้น อ๋อมันบั๊กอีก อ้าว ไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> ตาบอด ทำไมไม่ให้มันอยู่ด้านบนไปเลยวะ มันชอบขึ้นมาดี ตอนกดก็ระวังกันด้วยนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าราคาถูกถูกนะ ตานี้ สรุปภาพความเสียหายนะ เดี๋ยวแรกก่อน ผมเอาเป็นทางด้านของ Dark โดนก๊อปปี้ระเบิดไปนะครับเนาะ กดรับไปเลยครับ ปิ้ง อุ้ย ออฟดีนะครับ ออฟดี ออฟดี โอเคครับเนาะ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ อีเวนต์นี้เนาะ ก็งบประมาณนะครับ จาก 7,000 4,700 นะครับเนาะ เหลือเพียง 1,000 เพชรก็ประมาณ 3,700 นะครับนะ แต่ว่าผมเปิดแพ็คฟรีไป หลายร้อยหลายกล่องอยู่นะ เกือบ 30 กล่องอยู่นะครับนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเอาจะมานับด้วยไหมครับเนาะ ประมาณใช้เพชรไปประมาณ 3,700 เนาะ ก็ตีคร่าวๆก็คือประมาณ 4,000 เกือบ 4,000 นะครับนะ ก็สำหรับเกณฑ์จี้ดีๆอย่างนี้ผมมองว่า 4,000 นี่ก็ถูกมากเลยนะครับเนาะ ใครจะไปตามหาปัญญานะครับเนาะ ผมแนะนำว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ควรตามหาปัญญาก่อนนะครับเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่โกงมากๆเลยก็จะเป็นทางด้านของโดนก๊อปปี้นะครับเนาะ ไอตัวโดนก๊อปปี้กับตัวปัญญาเนี่ยมันค่อนข้างดี แล้วก็ไปใช้ได้กับแทบทุกตัว แถมไอจี้โดนระเบิดโคตรจะปวดเลยครับเนาะ โคตรจะปวดเลยครับเนาะ ใครเจอนี่คือหัวจะปวดแน่นอนครับเนาะ ใครก็ตามผมเจอไอจี้ตัวนี้แม่งปวดหัวเลยครับเนาะ โคตรจะประสาทแดกเลยนะครับนะ ตะกี้ผมสุ่มไปประมาณไม่ถึง 3,000 เลยนะครับนะ ก็ได้ S มา 3 ชิ้นแล้วไหมผมสุ่มไปประมาณ 3,000 ได้ S 3 ชิ้นแล้วนะครับเนาะ ก็ตก S ชิ้นละ1,000เองนะ แล้วเป็นยานราคา คือได้ คือถ้า คือผมตะกี้ถ้าเกิดผมแลกเป็นยานะ ผมปิดตั้งแต่ประมาณ 3,000 เพชรแล้วไหม ประมาณ 3,000 เพชรไม่ถึงเลยซ้ำไปนะ เป็นยาราคาไม่ถึง 3,000 เพชรนี่โคตรถูกเลยนะ โคตรจะถูกเลยนะ คือจี้นี้เนี่ยตามคนตามหาเป็นหมื่นเลยนะ แต่ว่ารอบนี้เราได้แค่ประมาณไม่ถึง 4,000 3,700 เนาะ ก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับเนาะ ก็อันนี้อาจจะเป็นอีเวนต์อวยในหนึ่งแหละ อีเวนต์อวย อีเวนต์อวย ก็รู้สึกว่า อีเวนต์จี้พวกนี้เลหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะดีก็คือมันค่อนข้างได้มาง่ายนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวของ ตัวของโดนก๊อปปี้ระเบิดให้อีกทีหนึ่งประมาณวันพรุ่งนี้ตอนประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับนะฝากติดตามกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะใครปิดเว้นหรือไม่ปิดเว้นยังไงก็อธิบายหรือพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเนาะลาตรีสวัสดีเด้อ